สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับเกม thatsnotmyneighbor นะคะ ใน part นี้เราจะมาเก็บตัว Achievement Steal Memory กันนะคะ ซึ่งก็คือเราจะไม่เปิดดูข้อมูลของอ่าลูกบ้านเลยสักคนนะคะ เราจะตัดสินจาก อ่าหน้าตาที่เราเห็นโดยรวมแล้วก็อาศัยดวงนะคะว่าเราจะดวงดีหรือเปล่า <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเราจะรอดไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณ <laughs> จำชื่อไม่ได้ด้วยนะ เซลีนเหรอ คือเราจะบอกว่าเราอะจำอะไรไม่ได้เลยนะคะ แบบว่าได้แค่แบบลักษณะเด่นๆอะไรอย่างเงี้ย อย่างคนเนี้ยมีฝาแฝดใช่ปะ ก็คือจำไม่ได้ว่าฝาแฝดคนไหนอะไฝอยู่ข้างไหน <laughs> แต่เราก็ เราจะมาเดาๆ แล้วว่าคนเนี้ยไฝอาจจะถูกข้างแล้วนะคะ แล้วก็หูใน list มีเต็มเลยวันนี้คนเข้า แต่คนนี้ไม่อยู่ใน list นะคะ แล้วก็อ่าโมเดลใช่นะคะ ชั้น อยู่ชั้นหนึ่งห้องสี่ไหมก็ไม่รู้จำไม่ได้นะ แต่ว่าลักษณะโดยรวมอะ ดูเหมือนจะเป็นตัวจริง ไหมหรือเราจะลองทักแบบ รูปลักษณ์หน้าตา ฉันคิดว่าทุกอย่างมันก็ดูปกติดีนี่ ใช่วันนี้ปกติดี ถ้างั้นเราจะไปแบบไวๆไหมคะ หน้าตาดูโอเค แต่เขาไม่อยู่ใน list ใช่ไหม เออพอเขาเขาไม่ได้อยู่ใน list น่ะ กังวลมากเลยว่ามันจะเป็นตัวปลอม อ่า ปล่อยไหมอ่ะปล่อย ปล่อยแล้วกัน <laughs> โอ๊ย จำไม่ได้จริงๆ แล้วไม่อยู่ใน list ด้วยนะ ฮัลโหลนะครับ คนนี้ไม่อยู่ใน list อ่าคิ้วคิ้ว คิ้วไม่เหมือน ปลอม คนเนี้ยตัวปลอม เดี๋ยวนะ กดอะไรวะ ตัวปลอม คิ้วไม่เหมือน นี่ ตัวจริงต้องคิ้วแบบมีความหนานะคะ อันนี้คิ้วบางไปหน่อยนะ มามาเอออันนี้อย่างเงี้ย ถ้าเกิดอยู่ใน list อะก็ดูง่ายใช่ไหม ถ้าแบบไม่ได้อยู่ใน list ด้วยอย่างเงี้ย โหยากเลย สวัสดีตอนบ่ายนะครับ อันนี้คุณพีชแมน โอเคอยู่ใน list นะคะ ผมใช่นะ คิ้วเหลี่ยม ตาประมาณนี้นะคะ จมูกโค้งๆ แล้วก็มีหนวด ปากก็ใช่นะคะ คางก็ ใช่ อ่า ใช่ทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวดูซิ อันนี้มีโลโก้ของ ดี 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 นะคะ อพาร์ตเมนต์อยู่ห้องไหนจำไม่ได้ อ่า shoemaker ใช่นะคะ ขอดู ไอ ดี หน่อยค่ะ ไอ ดี ไอ ดี เช็คว่าหมดอายุหรือยังนะคะ วันยัง อ่า ยังไม่หมดอายุ อืม ที่เหลือก็ดูเหมือนจะถูกเลย อ่ะ คุณอาจจะเป็นตัวจริง เชิญค่ะ เล่นแบบเดาล้วนๆ <laughs> ไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะคะ อ๋อ คนนี้อยู่ใน list จำได้ แต่ขอดูหน้าอีกทีให้ชัดๆนะคะ อ่า twintail ใช่ มีหน้าม้า โอเค ใช่ คิ้วเรียว ก็ตาเหนื่อยล้านะคะ จมูกเล็ก ปากใช่ โอเค สะพายกระเป๋าข้างหลังใช่นะคะ แต่ไม่มีใบเข้า ขอดูใบเข้าหน่อยได้ไหม เออ เขาดูเหมือนตัวจริงมากเลยนะ เขาอาจจะเป็นตัวจริงก็ได้ อะ เชิญค่ะ <laughs> ว้าว ยากอะ เราจะสามารถผ่านได้ในครั้งแรกไหม อุ๊ย ตาลุงคนนี้มาอีกแล้วอะ ต้องตอบอะไรยังไม่รู้เลย ความหมายของชีวิตเหรอ ถ้าเราตอบ สี่สิบสองอะ ตามที่เคยไอ้นี่มา อ้าว ถูก ถูกเฉยเลย เขาบอกว่ามันเป็นชื่อ อะไรอะ ชื่อวิทยาศาสตร์ของสัตว์เหรอ ในออสเตรเลีย อะไรสักอย่าง คำถามคือ จะรู้ได้ว่ายังไง เอ้า แล้วเราต้องกดอะไรวะ ส่วนเมื่อกี้นี่คือเราตอบถูกหรือยัง หรือว่าเรายังตอบไม่ถูกอะ <laughs> งงไปหมดแล้ว อ่า โอเค อยู่ใน list นะคะ คุณไอแซค โอเค คางถูกต้องนะคะ ปากก็ถูก จมูกตาคิ้ว ผม หู คาง ทุกอย่างดูเหมือนจะถูกหมดเลยนะคะ แต่คุณหลอกฉันหรือเปล่าเนี่ย ผมมันใช่ไหม ผมมันมีเงาเงา เออ ผมเงาเงาตรงนี้ใช่นะคะ เออ ไม่รู้แฮะ ดูวันหมดอายุ วันหมดอายุยัง ยังได้นะคะ แล้วก็มีโลโก้ดีๆด้วย อ๋อฮะ โอเค โอเค เชิญค่ะ เชิญ <laughs> ว้าว ตื่นเต้นอ่ะ อันเนี้ย สวัสดีตอนบ่าย มีใน list ไหม ไม่มีใน list อืม เอ่อ คิ้วเป็นแบบนี้ จมูกใช่นะคะ หนวดใช่ เอ่อ มีผมใส่หมวกด้วย โอเค วันหมดอายุยังไม่หมดนะคะ ขอดูใบเข้าหน่อยค่ะ เออใบเข้าก็ ใช่ เอ้ย ไม่มีโลโก้ดีๆ หืม เกือบแล้ว ตัวปลอมแน่ คนเนี้ย ไม่มีโลโก้นะ เกือบแล้ว เกือบเนียน เกือบเนียน ต้องคราวหลังต้องไปปลอมโลโก้ดีๆมาก่อน โถ สวัสดีตอนบ่ายจ้ะคุณนายมีฝ่ายข้างนี้ถูกแล้วใช่ไหม อุ๊ยแต่ไม่อยู่ใน list อีกแล้ว <laughs> เฮ้ยตื่นเต้นทุกครั้งเลยเวลาเจอคนที่ไม่ได้อยู่ใน list มา เออแต่เราคิดว่าน่าจะใช่นะแบบว่าคางกลม หน้ากลมๆนะคะแล้วก็ตาปรือมีไฝหนึ่งข้าง ผมหยิก ดูเหมือนจะใช่เลยอะวันหมดอายุยังได้อยู่นะ แล้วก็มีโลโก้ดีๆด้วยเป็นพนักงานแบงค์ใช่ โอเคงั้นคนนี้น่าจะใช่ เดาอะเชิญค่ะ <laughs> คือถ้าไม่ใช่อ่ะก็คือต้องปลอมแบบว่าเก่งมาก หรือว่าจริงๆแล้วแบบถ้าไม่อยู่ใน list เราจะไม่ให้เข้าเลยไหม สวัสดี คุณนาย คนนี้มีไฝปะวะจำไม่ได้อ่ะ ไม่อยู่ใน list ด้วย เขามีไฝปะ จำไม่ได้ เราว่าคนนี้ไม่น่าจะมีไฝ ไหมอ่ะ เออเออเราว่าเราว่าไม่ใช่ ต้องไม่มีไฝ <laughs> จำไม่ได้ เออแต่คิดว่าตัวปลอมนะคะโอเคจัดไป ไฮ คนนี้ไม่มีไฝจำได้พีชแมนคนนี้นะคะคนนี้มีไฝด้วย ผิดแน่นอนอืมบัตรบัตรก็มีไฝ แต่มันไม่ใช่ของจริงไงนี่ตัวปลอมแน่ ไปไปเลย ตัวจริงไม่มีไฝนะ ต้องไปปลอมมาใหม่ เฮ้ยน่ากลัว เอ้ยอุ้ยได้ achievement ด้วยพีชพีชเหรอ อ๋อ <laughs> อะไรอะมีแต่คำว่าพีช รูปบนบัตรยังเป็นรูปพีชเลยอะอันเนี้ย <laughs> โอ้โหพีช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 พีพีพีชพีชพีพีช พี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 ชพีชพีชโอ้โหอะไรวะเนี่ยพีชพีพีพีชพีชพีชพีพีช อะไรครับเนี่ยมีพีชตั้งห้าลูกโอ้โหไม่เนียนแบบไม่เนียนสุดๆอุ้ยน่ากลัวมีฟันกระต่ายด้วยไปเลย ตกใจหมดเลยอ่ะ นี่แน่เชิญค่ะดีดีๆมารับตัวไปโดยด่วนๆเลย ดูเหมือนพี่แกจะกินพีชเยอะไปนะ เอ้ย สี่สิบสอง คนนี้มาอีกแล้ว คนไม่มีหน้า คน โอ้โห อันนี้อะไรอ่ะ สี่สิบสอง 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 แล้วนี้ก็คือหนึ่งบวกกันต้องได้สี่สิบสองป่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง สาม สามสิบหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า เอ้ย บวกได้สี่สิบสองจริง นี่มันอะไรกันครับเนี่ย เชิญ ดีดีๆเชิญค่ะ มารับไปเลย ถ้าแบบเห็นชัดแบบนี้มันก็ง่ายเนอะ <laughs> ไอ้พวกที่ปลอมตัวเนียนๆน่ะน่ากลัว ไอ้อันนี้คุณพีชแมนอีกคนนึงใช่ไหม นี่คนพี่เข้าไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นคนน้อง ซึ่งก็น่าจะใช่นะ ผมสั้นใช่ป่ะ จมูกกลม แล้วก็มีเคราแพ้ตรงนี้คอยาวๆ โอเค นี่คิดว่าใช่นะ น่าจะเป็นตัวจริง ขอเช็คก่อน ไอ ดี ยังได้อยู่นะคะ ใบข้าวมีโลโก้ โอเค เชิญค่ะ เชิญเลย ตื่นเต้นอะเราจะผ่านตั้งแต่รอบแรกไหม <laughs> สวัสดีตอนบ่ายค่ะ คุณผู้หญิงอยู่ใน list ใช่ไหมจำได้ นี่ไง คิ้วใช่นะคะ ตาใช่ จมูกใช่ ปากใช่ มีกระนะคะ แล้วก็ใส่ต่างหู ผม อ่า ผมสั้นเป็นแบบลอนๆนิดนึง โอเค ดูใช่นะ วันหมดอายุยังได้นะคะ เป็นคุณครูใช่ แล้วก็มีโลโก้ด้วย โอเค เชิญค่ะ ถือว่าปลอมตัวมาเนียนมาก <laughs> ถ้าปลอมเนียนก็ให้เข้าอยู่แล้ว เพราะว่าไม่รู้ เดาไม่ถูก <laughs> อ่าคนนี้มีอยู่ใน list นะคะ แต่ว่าดูเหมือนจะใช่นะ คิ้วโก่งๆเนี่ย คิ้วโก่ง ตาตี่นะคะ จมูกใช่ อ่า หนวดใช่นะคะ ทรงผมก็ใช่ ใส่หมวกด้วย ทุกอย่างดูโอเคหมดเลยนะ อ่า ดูบัตรหน่อยสิ บัตรยังไม่หมดอายุนะคะ แล้วก็เป็นนักธุรกิจ ก็ใช่ ใช่ไหมจำไม่ได้ แล้วก็มันมีโลโก้ โอเค เชิญค่ะ <laughs> หรือว่าจริงๆเราต้องทักรูปร่างเขาทุกคนวะ แบบเผื่อเขาหลุดหงุดหงิดเราอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีตอนบ่าย หมวกหายไปนะคนเนี้ย ไม่อยู่ใน list ด้วย แผลเป็นอะถูก คิ้วอันเดียวใช่นะคะ อ่า จมูกใช่ แต่ไม่ใส่หมวกอะ เออ มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นตัวปลอมใช่ไหม อ่าฮะ แต่มีโลโก้ แล้วก็วันหมดอายุ ยังได้อยู่ แต่เราว่าเป็นตัวปลอมอะ โอเค เพราะว่าไม่ได้ใส่หมวกนะคะ เรียกเลย สวัสดีตอนบ่ายนี่คุณลุงอัฟนะคะ อ่า ใส่แว่นข้างเดียวนะ แล้วก็จมูก เอ่อ หนวดใช่นะคะ มีผม แล้วก็ใส่หมวกอยู่เป็นประจำ แต่จำไม่ได้ว่าหมวกอะทรงนี้หรือเปล่า แต่เขาคงไม่มาหลอกเราด้วยทรงหมวกใช่ไหม เออ เราว่าใช่ตัวจริงเนาะ ไอดียังได้อยู่นะคะ เป็น อ่า นักกฎหมายทนายความใช่ไหม โลโก้ก็ยังมี เออ เราคิดว่าน่าจะเป็นตัวจริง อ่ะ เชิญ <laughs> เชิญค่ะ ปลอมเนียนๆก็จับไม่ได้อะเนาะ หมดยังวันนี้ อ้าว คนนี้เราปล่อยขึ้นไปหรือยังอะจำไม่ได้ แต่คนนี้น่าจะเป็นตัวจริงเว้ย เพราะว่าคิ้วหนานะคะ ตามในใบนี้เดะเลย ผมเสยขึ้นมาอย่างนี้ ใส่แว่น จมูกใช่ ปากใช่นะคะ โอเค น่าจะเป็นตัวจริง อะ ใช่ไหม ใช่ไหม มีโลโก้ด้วย อะ เชิญค่ะ อุ๊ย อุ๊ย เราไม่ตาย เฮ้ย เรารอด นี่คือเราผ่านตั้งแต่ครั้งแรกเลยเหรอ ไหม อ้าว มีคนตายหนึ่งคน เฮ้ย มีคนตายหนึ่งคน ขอดูหน่อย ใครพลาดวะ ดูยังไงอ่ะ อันเนี้ย กด detail แต่ไม่เห็นมีให้ดูเลย อันนี้ bug เกมหรือเปล่า <laughs> bug หรือเปล่า เราแปลว่าเราปล่อยผู้บริสุทธิ์ตาย ไปตายคนนึงเงี้ยหรอ ว้าย โอเค เราลองเริ่มกันใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคะ อย่างน้อยเราก็จับตัวปลอมอ่ะได้ถูกทุกคนนะ แต่ว่าดันมีตัวจริงที่ ที่ดันเหมือนตัวปลอมเกินไปหน่อยนะคะ <laughs> เราก็เลย เราก็เลยคิวเขาไป โอเคมา เริ่มกันใหม่นะคะ โอเค ตื่นเต้นกันอีกครั้งนะคะ สำหรับ การตรวจลูกบ้าน <laughs> แบบที่ไม่ได้ดูอะไรเลยนะ เอาคนนี้รูปลักษณ์ดูเหมือนตัวจริงนะคะ ตาเขข้างหนึ่งใช่ อยู่ใน list ด้วยนะ เออ อยู่ใน list ใช่ไหมว่าหมดอายุยังได้อยู่นะคะ โลโก้ก็มี โอเค เช็คแบบผ่านๆ อ่ะ เชิญ เชิญค่ะ <laughs> หูเสียดายรอบเมื่อกี้อ่ะ เพื่อนบ้านคนไหนกันที่เราปล่อยเขาไปตุย คนนี้ตัวปลอม ปลอมชัวร์ นี่แผลเป็นอยู่คนละด้านนะคะ แต่ว่า เนี่ยเนี่ย คนนี้คนนี้อยู่ใน list แผลเป็นอยู่ด้านนี้ คนนี้ตัวปลอม ว่ะ เชิญ ดีดีดี สาม หนึ่ง สอง อ่ะ สวัสดีตอนบ่ายค่ะ วันนี้เหมือนไหม ผมตั้งๆนะคะ skinhead ใช่ปะ เขาเรียก skinhead ปะ skinhead ด้านข้างใช่ไหม แล้วก็ใส่แว่น จมูกก็ดูใช่ ปากใช่ ทรงหน้าใช่นะคะ คิ้วก็เหมือนจะใช่นะ อยู่ใน list ด้วย อ่า วันหมดอายุ ฮันแน่ ไม่มีวันหมดอายุ เกือบเนียน เกือบเนียน แต่คนเนี้ยไม่ใช่ ไปเลย โถ เกือบแล้ว ถ้าทำวันหมดอายุมาเนี่ย เชื่อเลยว่าเป็นตัวจริงนะคะ พลาดไปนิดนึงนะคะคุณพี่ สวัสดีตอนบ่ายค่ะ โอ้ยหน้าคุณพี่ไปทำอะไรมา ทำไมหน้าเป็นรูแบบนี้คะ ไหนลองถามได้ปะ หน้าไปทำอะไรมาคะ เออ หน้าไปทำอะไรมาคะ อ่ะใช่ค่ะ แก้มคุณพี่เป็นไรคะ เพราะว่าฉันมีแบบชีส skin เป็นแบบรูบนชีสเหรอ น่ากลัว อุ้ย ไป ดีดีๆมารับเลยค่ะ มีคนหน้าเป็นชีสอยู่ตรงนี้ สวัสดีตอนบ่ายค่ะ อยู่ใน list ไหม ไม่อยู่ใน list หืม แต่รูปลักษณ์ใช่นะ มองแล้วแบบเหมือน วันหมดอายุก็ยังใช้ได้นะคะ เอ่อ เดี๋ยวนะ I went out to do human activity like eat people มนุษย์เขาไม่กินมนุษย์ด้วยกันปะ เขาไม่กินคน บ้าบอมาก ใครให้เขียนเหตุผลการเข้าตึกแบบนี้ น่าเกลียดที่สุดเลย เชิญ เอ้ยหรือเราลองถามเขาได้ปะ เออ นี่นี่ my entry request นะคะ เขียนรู้สึกว่าเขียนแปลกๆไหม บอกว่าก็ไม่เห็นมีอะไรแปลกนี่ แปลก อันเนี้ยแปลก <laughs> เชิญค่ะ เชิญ ดีๆมารับไปเลย มนุษย์เขาไม่กินคนนะ อ่าสวัสดีตอนบ่ายครับ คนนี้ตัวปลอมนะคะ <laughs> จำได้ ไม่มีแผล แผลเป็นหายไปไหน ถามได้ปะ อ่าอันนี้ออกไปทำบัตรมาใหม่ โห รู้เลยนะว่าออกไปทำบัตรใหม่อ่ะ เพื่อการที่จะเข้าตึกมาโดยเฉพาะ รีบเนอะอันนี้คือรีบ แหม ทำมาเหมือนเชียร์ ถามดี แผลเป็นหายไปไหนคะ เออ แผลเป็นหายไปไหนคะพี่ ฉันก็ฉันก็เป็นของฉันแบบนี้ ใช่ แต่ตัวจริงก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ไง เอ้า โทรเลย ไม่ยากมากนะ ไหม <laughs> ไอตัวปลอมดูไม่ยากเท่าไหร่ ไอตัวจริงอ่ะ บางอันทำตัวน่าสงสัยเหมือนตัวปลอมเลย สวัสดีตอนบ่ายนะ เหมือนตัวจริงเลย ผมมียึกๆอย่างนั้นใช่ คิ้วเดียว จมูกปากใช่นะคะ วันหมดอายุยังได้อยู่นะ ขอดูใบเข้าตึกหน่อยค่ะ อืม โอเค อาชีพถูกต้องนะคะ เหตุผลในการเข้าตึกถือว่าดี <laughs> ดีกว่าคนที่แล้ว โอเค ไป เอ้ย ไม่ใช่ กดผิดเกือบส่งตัวไปแล้ว นี่กดเชิญค่ะ เชิญเข้าไปเลยค่ะ เอ้ย พีชพีชมาอีกแล้ว เฮ้ย น่ากลัวไม่อยากมอง ไปเลย พีชพีชนี่มาบ่อยนะเนี่ย รอบที่แล้วก็มาใช่ไหมคะ รอบนี้ก็มาอีก ไม่เข็ดเนาะ <laughs> โดนจับไปยังไม่เข็ดอีก อืม น้องเด็กประถมคนนี้อยู่ใน list นะ ตาอ่อนล้านะคะ twintail ผมหน้าม้าใช่ จมูกใช่ ปากใช่ เออโอเค ทุกอย่างดูเหมือนจะใช่นะ กลับมาจากโรงเรียนใช่ มีโลโก้ด้วย ขอดู ไอ ดี หน่อย ขอดู ไอ ดี หน่อยค่ะ โอเค วันหมดอายุยังใช้ได้อยู่นะ โอเค เชิญค่ะน้อง เชิญเลย สวัสดีตอนบ่ายค่ะ คุณไอแซค อยู่ใน list ไหม อยู่ใน list นะ คิ้วใช่ ตาใช่ จมูกใช่ ปากใช่ คางใช่นะ เออ ผมก็ใช่นะคะ ขอดูบัตรหน่อย บัตรยังไม่หมดอายุ โอเค ขอดูไอ้นี่หน่อยค่ะ ใบขอเข้า เผื่อเราจะเจอเหตุผลในการขอเข้าแปลกๆนะ อ่า ไม่ได้เขาไม่ได้บอกว่าอะไรเลย เขาบอกว่าอยู่ชั้นสอง ซึ่งก็น่าจะเป็นตัวจริง หรือเปล่า อ่ะ เข้าไปก่อน <laughs> ไม่มั่นใจนะคะ แต่ดูน่าจะเป็นตัวจริง สวัสดี เอ้ย เจคนนี้เขามีไฝปะวะ ไม่อยู่ใน list ด้วย เอ้า เช็คไม่ได้ แต่เราว่าเขาไม่มีนะ อืมอืม ไม่น่าจะมีไฝ แต่เดี๋ยวขอดู ไอ ดี หน่อย อืม วันหมดอายุยังมีอยู่ แล้วก็โลโก้ก็ใช่นะคะ แต่ไม่น่าจะมีไฝอ่ะ จำได้ว่าไม่มีนะคะ อ่ะโอเค งั้นเชิญ เชิญเลยค่ะ <laughs> เชิญไปกับหน่วยดีๆ สวัสดีคุณพีชแมนนะคะ อยู่ใน list ด้วย โอเค คิ้วใช่นะคะ ตาใช่ จมูกใช่ หนวดก็ใช่ คางก็ใช่นะ ผมก็ใช่ด้วย อ๋อ วันหมดอายุยังได้อยู่ ก็เป็นคนทำรองเท้าถูกต้องนะคะ มีโลโก้ดีๆด้วย เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นตัวจริง ไหมอ่ะ โอเค ไปเลย นี่คือคุณกอเลียใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด อืม ฝ่ายข้างนี้ถูกต้องแล้วนะคะ วันหมดอายุก็ยังได้อยู่นะ แล้วก็ใบขอเข้าก็ดูปกติดีนะคะ มีอยู่ใน list มีอยู่ใน list ด้วย งั้นก็น่าจะเป็นตัวจริง ใช่ไหม เชิญค่ะ เชิญเข้าไปเลย เออ พอมันโทรเช็คไม่ได้แล้ว ไม่รู้เลยเนาะ ไอ ดี ก็เช็คไม่ได้ สวัสดีตอนบ่ายนะคะ โอเค คนนี้มีอยู่ใน list นะ ทุกอย่างดูเหมือนจะใช่หมดเลยนะคะ ขอดูบัตรก่อน ใบหมดอายุยังได้อยู่นะ ก็เป็นนักบิน ใช่นะคะ โลโก้ดีๆก็ยังมี เพราะฉะนั้น น่าจะเป็นตัวจริงนะคะ เชิญค่ะ เชิญ เชิญเลย อุ๊ย สวัสดีตอนบ่าย คุณไอแซค ทำไมตาเป็นอย่างนั้นน่ะ ตาแปลกๆนะ <laughs> เดี๋ยว ขอ ขอถามหน่อย ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นล่ะคะ มีสองจมูกเหรอ ไม่ได้ว่ามนุษย์เขาจะมีสองจมูกกันเหรอ ไม่ใช่ เขามีจมูกเดียว แต่เขามีตาสองข้าง แบบนี้ไม่ใช่ ไปเลย ไป ไปปลอมตัวมาใหม่ เอ้ยวันนี้เจอคนมีรูอีกแล้วแล้วรูอยู่ตรงปากด้วยพูดไม่ได้อะดิ เฮ้ยขนลุกเวลามองรูอะ <laughs> ไปเลย คุยไม่ได้นะคะถามอะไรก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ไปกับดีดีๆซะ สวัสดีนะคะโอ้รูปร่างหน้าภายนอกเหมือนจะใช่ตัวจริงนะแต่ว่าไม่อยู่ใน list นะคะ แต่แบบ หน้าตาเหมือนใช่อ่ะขอดูบัตรหน่อย บัตรยังไม่หมดอายุ เอ่อขอดูใบเข้าหน่อยค่ะ อืมเราจำ เราจำอาชีพเขาไม่ได้อะแต่คิดว่าน่าจะเป็นตัวจริง ไหมอะ ตัวปลอมอาจจะมีเหตุผลแปลกๆ <laughs> เออเออ เสี่ยงดวงแล้วกันใช่ค่ะคุณเชิญเชิญ เดามากเลยอ่ะเขาใช่ตัวจริงปะวะ โอ๊ยมาอีกแล้วไม่รู้จะตอบอะไรอ่ะ สรุปเมื่อกี้ที่เราตอบสี่สิบสองไปอ่ะมันไม่ใช่ใช่ไหมเดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งดิ อ้าวมันก็บอกว่า that's correct แล้ว แล้วทำไมถึงยังมาถามอีกอ่ะ อ๋อเขาถามอีก โอเค ถามว่าชื่อทางวิทยาศาสตร์ ของสัตว์ในออสเตรเลีย เออ ไม่รู้ สัตว์ชนิดชนิดนั้นคืออะไรยังไม่รู้เลยอ่ะ เออตอบว่า กบ <laughs> อ่ะ ตอบอะไรวะ สัตว์วิทยาศาสตร์ทางออสเตรเลียสัตว์อะไรอ่ะนึกไม่ออกอะ หรือว่ามันคือกิ้งก่า เฮ้ย เราไม่ตายแต่ว่าเพื่อนบ้านอะตายไหม เฮ้ยเพื่อนบ้านไม่ตาย อ้า แปลว่าเราผ่านใช่ปะ เฮ้ยจริงๆแล้วอะความจำเราดีหรือเปล่าไม่เราแค่ดวงดีใช่ปะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกัน เฮ้ยนี่เราได้พีชพีชมานะคะ ทำไมหน้าตาพีชแม่งโคตรตลกเลยอะ แล้วก็อันนี้ Steal Memory ผ่านแล้วนะคะ เรียบร้อย เย้ ภายในสองตาด้วยอะตอนแรกนึกว่าแบบจะต้องเล่นนานกว่านี้ด้วยนะ เพราะว่าคือจำอะไรไม่ได้เลย แล้วถ้าเกิดว่ามันยากมากเงี้ย ก็คิดว่ามันน่าจะไม่รอดนะ แต่อันเนี้ย ไอ Chester Quiz เนี่ย ไม่รู้จริงๆว่าแม่งตอบอะไรนะ ยาก อันนี้ยาก ยากเกินไป <laughs> อ่านแล้วยังไม่รู้ซ้ำว่าแม่งถามว่าอะไรนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ที่เท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เหมือนเคยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย